ทำบุญวัดอัมพุกันจ้า อยู่ที่ปทุมสามโคก ที่ปทุมสามโคกนะคะ
นะ เนี่ยต้นโพต้นเก่าโยม สอง
จากเจ้าวาด
ร้อยกว่าปี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
สองร้อยกว่าปี
ต้นโพต้นเก่าวะสิ
สงครามเก้าทัพเนี่ย
อืม กำลังไลฟ์สด สวัสดีค่ะ กราบไหว้ เจ้าอาวาสกันจ้ะ เจ้าอาวาสวัด อัมพุค่ะ ต้นโพเก่าแก่ว่าสัน ต้นโพเก่าแก่สองร้อยกว่าปีแล้ว เดี๋ยวยายพาไป ดูด้านหลัง ด้านหลังเพิ่นจะสวยงามมากเลยเด้อพี่น้องจ๋า ด้านหลังแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วัดอัมพุวนาราม โอเคไหมคะ พี่น้องสวยงามไหม สุดยอดเลยนะ ยายว่า ตรงนี้ก็สวย ข้างในก็สวย แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งก่อน ยืมเก้าอี้เพื่อนมานั่งก่อน <laughs> ยืมเก้าอี้เพื่อนนั่งก่อน ครับ พี่น้องนั่งอยู่มุมนี้ ร่มหน่อย ก็นั่งอยู่มุมนี้ร่มหน่อย ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้กันนะคะ ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวพี่น้องเข้ามาก่อน เดี๋ยวจะพา พาไปดู องค์พญานาคที่หันหน้า ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ โอ้ย ได้ลืม ลืมขาตั้งกล้อง ลืมอะไรไม่ลืม ลืมขาตั้งกล้อง เพราะว่าใช้ใช้ตัว Action Cam ก็เลยลืมขาตั้งกล้องโทรศัพท์ ตอนนั้นก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยา แต่มันแดดมากเลยค่ะ ที่จริงอยากพาไปดูพ่อปู่แม่ย่ามากเลยนะคะ อยากพาไปดูแม่พ่อปู่แม่ย่า เดี๋ยวให้เพิ่นมาวิ่งโดรนก่อน โอ้นี่ไงเพิ่นวิ่งโดรนท่านนี่ เพิ่นวิ่งแล้วนี่โดรนถ่ายภาพนะคะ พี่น้องโดรนถ่ายภาพ นี่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปดู องค์พ่อปู่พญานาค เดี๋ยวจะไม่เห็น แดดร้อนก็จะอดสาเดินไปก่อนนะคะ แดดร้อนก็อดสาเดินไปแป๊บหนึ่ง จะให้มันได้เข้ามาอยู่ในกล้องเรา บรรยากาศนี่มันก็จะประมาณนี้ พี่น้อง บรรยากาศสวยงามค่ะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ อยากได้องค์พ่อปู่แม่ย่ามาเข้ากล้อง ก็ต้องลงทุนเดินตากแดดสักหน่อย <laughs> เดินทุนลง ลงทุนเดินตากแดดค่ะ บรรยากาศน่านั่งเลยนะ ถ้าบรรยากาศเย็นๆอย่างเงี้ย ดูพี่น้องดู ดูค่ะ ดูความสวยงามของเพื่อนเลย ขออนุญาตนั่งแอบร่มกับ หลบร่มหลบร่มหลบร่มนี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว ว้าวนกบินผ่านสวยมากเลยนะเนี่ย อันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมี ภาพมุมสูงมาให้ดูด้วยนะคะ เพราะเพิ่นวิ่งโดรนอยู่ มีภาพมุมสูงให้ดูด้วย แม่น้ำ เจ้าพระยาก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ หันหน้า นี่หันหน้าหาน้ำ หันหน้าหาน้ำค่ะพี่น้อง หันหน้าหาน้ำ วัดอัมพุวนาราม สามโคกปทุมเด้อพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนู้นก็จะมี พระองค์ใหญ่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูพระองค์ใหญ่ ใช่แล้ว ต้องเข้าไปดูพระองค์ใหญ่ ถ่ายเก็บไว้นะคะ ถ่ายเก็บไว้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะหลวงพ่อทันใจ เข้ามาข้างในก็จะตะลึงหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็จะหลวงพ่อทันใจ สาธุบุญกับหลวงพ่อทันใจจ้ะ เนี่ยข้างในนี่ สุดยอดเลยค่ะ นี่เห็นไหม ว้าว องค์ใหญ่เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโต เหรียญหลวงพ่อโต ใหญ่มาก ก็จะมีคนมา เขียน เขียนใส่ด้านหลังนะคะ ทำบุญแล้วเขียนใส่ด้านหลัง มงคลวัดอัมพวาน พระนำโชคพลิกชีวิต หลวงพ่อโต ยายก็ได้ไปแล้ว เหรียญ เหรียญหลวงปู่ศิลามาปลุกเสกถึงนี้เลยเด้อ เนี่ย เหรียญหลวงปู่ศิลาปลุกเสกถึงนี่เลยค่ะ ยายก็ได้บูชาไปแล้วนะคะ ได้บูชาไปแล้ว ไปค่ะ โมทนาสาธุบุญจ้า แป๊บนึงใส่รองเท้าแป๊บนึง ขออนุญาตตั้งกล้องใส่รองเท้าแป๊บนึงค่ะ ข้างล่างตรงนี้ไม่ได้เข้า เออ ข้างล่างตรงนี้ไม่ได้เข้า โบสถ์ใต้โบสถ์นี้ ใต้วิหารตรงนี้ไม่ได้เข้าจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้ยาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์เลย ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ยายพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้โห เอาคุณย่า คุณย่ามาแล้วบ่ ขอบคุณค่ะ คุณย่าจ๋า <laughs> นางอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว เมื่อกี้พาไปดู พ่อปู่แม่ย่า หันหน้าไปทาง แม่น้ำเจ้าพระยา สวยค่ะ คิดฮอดตลอดเด้อไปไหนคะ <laughs> วัดอัมพุ วัดอัมพุวนาราม เป็นวัดมอญเด้อ เป็นวัดมอญ อยู่ที่ปทุมสามโคกค่ะ คุณย่าจ๋า คิดฮอดคือกัน เราบ่ได้คุยกันเลยนะ เราไม่ได้คุยกันเลยนะ <laughs> ไม่ได้คุยกันเลยนะ วิหารสมเด็จโต เกือบไม่ได้เข้าละ นึกว่าเพื่อนอยู่ไหนตรงไหน ช่วงนี้ไม่ได้ ออก ออกอหย่าง พรุ่งนี้ไม่ได้ ออกคลิปเลย คลิปเหรอ ยายก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน ไม่ได้ทำเหมือนกัน ไลฟ์สดก็ตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่คุณย่าเข้ามาน่ะ กี่วันแล้ว ไม่สามวันแล้วบ่ สามวันสี่วันแล้ว หาคลิป แคปเอา แคปเอานี่ พิมพ์ผิด <laughs> แคปเอา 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 ไปใส่อันนั่น ไปใส่อันนั่น บ่ได้ไล่เลย บ่ได้ไล่คือกันจักมือแล้ว สามสี่มือละ สามสี่มือ แต่ถ้าคุณย่าเข้ามาไหม ถ้าถ้าเจอกัน แต่คุณย่าเข้ามาในไร่ล่ะจักมือแล้ว นั่นล่ะ หลายมือแล้วดิ นอนสี่มือแล้วบ่ นอน ตีลังกาเล่นซื่อๆนอนขี้คร้านไหมคุณย่า ความหมายคือขี้คร้านไหม แม่นจอบอยู่ คุณย่าก็จอบอยู่ สิได้ไปงานบวชโคราชอีก ไปมื้อใดคุณย่า วันไหนไปคะ <laughs> นอนขี้คร้าน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่พุ่นนะคุณเอกเพิ่นอันถ่ายเพิ่นถ่ายโดรนมันงามหลายเพิ่นเลยถ่ายโดรนให้ เพิ่นเลยถ่ายให้โดรนให้เพิ่นสิเอาลงช่องเพิ่นนำเพิ่นว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้พี่ด้วยว่าซั่น <laughs> ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกป้าจิโท เสร็จแล้วเสร็จแล้วยี่สิบสามถึงยี่สิบหกเหรอ เสร็จแล้วค่ะ ไป ยี่สิบนาทียายก็ลงแล้ว ก็ลงแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะเดี๋ยวก่อนกลับบ้านเดี๋ยวคุยกันหน่อยนะ ก่อนกลับบ้านคุยกันหน่อยนะ ขอบคุณทุกขอบคุณคุณย่าด้วยเด้อขอบคุณคุณย่าด้วย งามอยู่เด้เนาะคุณย่าเอาบ่นี่ บ่าวเพชรบ่าวเพชรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายจะลงแล้วบ่าวเพชร เสร็จแล้วจะลงแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ่าวเพชรด้วยนะคะ เลิฟสองขอบคุณค่ะมาสองคนแค่นี้แหละคุณย่ากับบ่าวเพชรนี่แหละ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้าบ่าวเพชรขอบคุณค่ะขอบคุณทุกพลังเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ด้วย สองไลค์แค่นี้ก็เอาละ <laughs> มันไม่ได้ขึ้นนานเอาภาพนิ่งมาให้เนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้คุณย่าก่อน ขอบคุณค่ะบ่าวเพชรขอบคุณค่ะ